กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ Jedi Channel ฮะที่มา เล่น Minecraft ใน EP ที่ 14 นะครับ พร้อมลุยเลยครับ EP 14 นะครับ วันนี้ก็ มาเลยครับก็เริ่มเลยนะครับไป เร็วเร็วมากครับ อ๋ออันนั้นสมมติวันที่ 29กันนะว่างผมก็เลยเล่นเอารอบมาแล้วกันนะ ผมก็สมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ แล้วก็ได้ชุดเกราะเรียบร้อยนะฮะก็ทำได้ชุดเกราะครบเสร็จแล้วนะฮะ เลยคิดว่าตอนนี้เข้ามา ที่ชมรมวัวก็ได้ทำการ ตัดขนมปังนะฮะทำเผาอาหารก่อนเพราะว่าตอนนี้มีอาหารเยอะมากขึ้นนะครับมันฝรั่งก็มีเยอะมากขึ้นนะครับมันฝรั่ง คือตอนนี้ที่ว่าก็เริ่ม เยอะนะครับ เอาไว้ทำการไปปลูกแร่ก่อน นี่เป็นฟาร์มแบบ เริ่มต้นเลยครับ ตรงนี้ทำให้ขี้แก่ ประมาณนี้ก่อน สักหน่อย นี่ เริ่มต้นเลยนะก็ นะครับเก็บอ้อยเลยนะครับเก็บอ้อยนะก็เก็บ ข้าวเลยนะครับ ตอนนี้สัตว์ไม่ต้องให้สัตว์ไปได้นะครับ นี่ครับก็เริ่มทำฟาร์มแล้วครับก็เริ่ม ต้นเลยนะทำการ ข้าวเลยนะครับ ปลูกก่อน ปลูกก่อน ตอนนี้เป็นเรื่องวัวก็เริ่มต้นเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ต้อง ตอนนี้นะครับก็ต้องเกาะช่วยนะครับสู้วัว ทำให้ปลูกข้าวดีกว่าวัวจะได้โตเร็วๆนะครับ นี่ก็คือได้ สักทีหนึ่งนะครับก็เริ่มต้นที่จะนำมาเก็บ ตอนนี้ก็อ้อยให้มันเต็มให้มันโตเต็ม ไปทั้งหมด ก่อนแล้วก็เข้ามาในนี้ฮะ กันเขาเก่า ทำการออกเดินทางเลยนะครับ เพลงคล้ายๆกับช่องเก่าเลยนะเพลงคล้ายกับช่องเก่าเลยนะครับ ช่องเรื่องช่องในคลิปเหมือนช่องเก่าของพี่ผมนี่แบบของผมนะคะที่แบบในช่อง EG Channel อะครับ ผมเลยมาขุด ถ่านเลยก็เลยว่าจะใช้แก๊สให้พังเลยนะคะเพราะว่า ครั้งนี้จะเป็นการขุดถ่านนะคะครั้งนี้ขุดเหมือง แบบ หาถ่านครับ ใช้เวลาทั้งหมดครับ เจอแล้วค่ะได้ครับเจอแล้วครับ ฟังเพลงไปค่ะก็พูดฟังเพลงไปด้วยในตัวไปด้วยแล้วกันนะครับรู้สึกฟินนะครับ มาหาถ่านในแถวนี้แหละครับดีสุด คือแบบตอนนี้ให้ถ่านมันให้ภูเขาให้มันหมดถ่านนะคะจะได้ ก็หาถ่านครับมีโชคก็คือแบบว่ามาขุดถ่าน ซะหน่อยครับเพราะว่าต้องการถ่านหมดเลยครับ ถ้าอยากให้ผมมี skin เนี่ยผมจะ ทำ skin เองนะครับผมจะทำ ในเว็บ Nova Skin นะฮะตอนนี้ก็ใช้ skin เนี่ยครับอาจจะได้ ทำ skin ก็ได้ครับ จะได้ทำ skin ก่อนก็ได้ครับ ทำ skin ให้เสร็จนะฮะ เพราะว่า EP นี้เพราะว่าเดี๋ยวผมมา EP ที่15 หรือ16เนี่ยอาจจะมีการเปิด skin อะไรแต่ว่าไม่รู้ว่าได้เปิดหรือเปล่าครับ เอาไว้ก่อนนะอาจจะได้เปิดก็ได้ครับอาจจะไม่ได้เปิดก็ได้ครับ skin แต่ผมน่าได้ทำอยากทำ skin นะฮะ ใช้ skin เดิมแล้วมันยังไม่แล้วมันไม่ค่อยเท่ครับก็เลย อาจจะเปลี่ยน skin ใหม่ แต่ ซอมบี้ทำไม โยนพังเลยแล้วกันคราวนี้ โยน pickaxe พังเลยครับ ผมจะได้เลเวล30หรือเปล่าก็ไม่ถ้ามันได้เลเวล30ครั้งแรกก็ถือว่าดีครับอันนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้เลเวล30เนาะ โอเคก็เริ่มต้นเลยก็จะมาทำการเก็บของก่อนเลยนะครับ อ้อยก่อน ก็ไปนอนเลยนะครับ คราวนี้ทำคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราต้องทำ skin ก็ได้ครับ ว่าต้องไปทำ skin เนาะ มาออกเดินทางนะครับ อ้อยนะเก็บอ้อยเลยนะครับ หนังสือมาจะเก็บตรงนี้แหละเป็นชั้นเก็บหนังสือก่อนแล้วกัน หนังสือเนี่ยเก็บหนังสือไว้ก่อน แล้วก็ไปนอน เช้าวันที่30นะก็ เริ่มต้นเลยนะครับวันนี้พี่ว่าทำการ ก็ได้อยู่มา30วันนะหรือว่าเป็น1เดือนเป็น1เดือนนะครับตอนนี้ก็อยู่มา1เดือนแล้วนะครับ ก็ทำการเดินทาง ไปที่วีเซนเตอร์ไปให้อาหาร นะครับ ให้กับพวกวิลเลเจอร์ให้เขาได้มีงานทำนะ เอ้า เขามาได้ไงครับ คน อันนี้เขามาได้ไงครับ ก็ไม่รู้เลยนะว่า ทางเข้านั่นแหละทางนั่นแหละเวลาคิดว่า ทำรั้วปิดกั้นไว้ก่อนครับจะได้ ป้องกันครับ ป้องกันสูงเลยนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้มาทำอะไรอะก็มาทำ ก็เริ่มต้นเลยนะว่ามันโอ้ตอนนี้ก็มีลูกแล้วฮะก็พวกว่างงานนะ จัดให้ เซตใหญ่นะครับเซตใหญ่ไปกับเซตใหญ่นะครับ ก็ยังไม่มีลูกกันนะครับก็จะมีลูกหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่ได้ผลนะ เพราะว่างานเริ่มเยอะขึ้นนะ นี่ครับ อย่างคนว่างงานยังไม่มีเยอะนะ ไอรอนโกเลมก็ยังมีแค่1ตัว แล้วก็ดีกว่าเก่าๆว่า ลูกนี้ ตอนนี้ก็พวก เจอมันก็เริ่มมีลูกกัน แล้ว มีลูกเยอะๆได้ครับมีลูกเยอะๆได้ครับ ตอนนี้ถ้ามีลูกแค่นี้เราก็มีแค่2คนนะถือว่าตอนนี้ยัง คนนี้ถือว่าเริ่ม ลูก3คนแล้วถือว่า ทำการตอนนี้ก็ทำการซ้อมแมงมุมดีกว่าครับคืนนี้ครับ เริ่มแลกของครับ ส่วนนี้ก็ โอเคไม่มีอะไร ต้องเริ่มต้นในการทำฟาร์มปั๊มแมงมุมดีกว่าเราทำการ ดูที่ว่าตอนนี้แมงมุมมีแมงมุมหรือเปล่าครับถ้ามีแมงมุมก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือจะออกล่าแมงมุมกันครับสัก2ตัวครับอันนี้เพียงเป้าหมายเดียวครับก็คือการทำฟาร์มปั๊มแมงมุมแต่ว่า ไม่ใช่เป้าหมายนี้ครับเพราะว่า เราจะทำการ สิ่งนี้ก็คือการสร้าง การหาไก่ครับเพราะว่าเราต้องการไก่ครับ การไก่ครับ เพื่อใช้ไก่เข้ามาในคอกครับ เราต้องทำธนูครับเตรียมความพร้อมไปสู้กับ Ender Dragon ครับ เพราะว่าถ้าครบ100 วันแล้วเนี่ย มันจะไปไม่ทันมันจะไป แต่มันจะไม่ทันการต่อสู้กับ Ender Dragon ครับ ว่าต้องเตรียมความพร้อมก่อนต่อสู้ว่าจะแพ้ หรือเปล่าครับแต่ว่าไม่แพ้นะครับเพราะว่าแต่ว่าผมชื่อว่าได้เป็นกลางนะ แค่กลางเฉยๆครับว่ามีโอกาสแพ้อยู่ครับ มีโอกาสแพ้อยู่ครับ ก็ต้องยิง Dragon เลยนะยิง Ender Dragon นะเนี่ย คือต้องหลบจาก Enderman การจ้องมองของ Enderman นั่นแหละครับ เราต้องหาไก่อยู่ครับก็คือต้องสำรวจไก่ครับ ในพื้นที่หาไก่นะนี่ก็ดูฟาร์มนะฮะ วันนี้คงไม่ได้ทำคลิปยาวหรอกครับแค่10 นาทีก็ มันสัก15 นาทีครับหรือว่า14 นาทีแหละครับก็ไม่ได้ทำคลิปยาวหรอกครับ ก็แค่มีการปรับแต่งเล็กน้อยครับเพราะว่า ก็ไม่ได้มีอะไรครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย ยังไม่ปรับแต่ว่ามันก็จะมาแต่ว่าอาจจะได้ทำคลิปยาวๆก็ได้ครับ ไม่รู้แน่ครับ อาจจะได้เปิด skin หรือว่าไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้เปิดก็ไม่รู้ครับว่าได้เปิด skin หรือเปล่าว่าผมก็อยากได้ skin นะครับ ได้ skin ของตัวเองนะครับ ต้องหาไก่ไปเรื่อยต้องหาไก่ไปทั่วเลยนะแต่ว่าไม่เจอไก่ครับผมเลยทำการ ไปเอาเหล็กครับ ไปทำหมวกให้เสร็จครับต้องทำหมวกให้ได้ครับ ได้ชุดเกราะครบเซตแต่ว่าอันนี้ก็ได้ขวานเหล็กนะก็ถือว่าดีนะครับผมเลยทำการ ว่าทำการ ทำ ปรับแต่งฟาร์มให้ดีขึ้นผมเลยทำการ เริ่มต้นเลยครับทำการทำ <coughs> อันนี้ต้องใช้เวลาครับต้องทำเป็นหิน stone brick ครับ จะใช้เป็น stone brick นะหรือว่า พวกหินจาก stronghold แหละไม่รู้อะไม่รู้ จะรู้ผมดูชื่อแหละบล็อกหินนะ stronghold แหละ คือ stone brick นะว่าต้องใช้ stone brick ที่ค่อนข้างเยอะมากครับ เพราะว่าผมจะปรับแต่ง กรอบสวนให้มัน สวยขึ้นครับ <coughs> ให้มันสวยมากขึ้นครับผมได้ มีความสวยครับ เริ่มต้นทำเลยครับ ทำนิดนิดหน่อยครับ ทำให้มันนิดหน่อยครับ ทำเลยครับเริ่มต้นทำครับ คราวนี้ทำแบบรอบๆสวนครับ ก็ต้องไปเผาอีกครับต้องไปเผาต้องไปหลอมทำ stone brick อีกครับ ไปทำหินนะครับไปทำงาน การ <coughs> เผาหินนะคะทำงานเผา หินที่ผมนั้นได้มาครับได้กับการขุดนะก็จะขุด หลอมเป็น stone brick ครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะก็เลย เพราะว่าระหว่างรอ stone brick ระหว่างรอหิน stone brick ก็มา ทำเลาะรอครับทำขุดเลาะ ล่องรอครับ รอต่อ stone brick ครับ ที่ใช้เวลานานครับก็เลย อาจจะทำเล่นๆนี่แหละครับ ก็เลยวางตรงนี้ครับว่า ประมาณนี้ ว่าต้องทำจุดตรงนี้นะครับให้มัน เสมอกับเชื่อมกับฟาร์มด้วยกันนะคะจะได้ มีความสวยนะคะจะได้มันสวยๆครับนี่ให้มันเป็นพื้นที่สวยๆแล้วกัน เป็นฟาร์มสวยๆแล้วกันนี่ เราให้มาต่อแล้วค่อยมาปัก torch ทีหลังนะ ก็ต้องรอนะครับต้องรอหลอมหินแล้วก็ค่อย ไปทำครับ <coughs> ผมคิดว่าระหว่างรอเลยทำการคิดว่าจะทำการออกเดินทางมาที่ฟาร์มครับ เดินทางไปที่ฟาร์มเลยนะคะทำงานไปเอาอาหาร ก่อนครับตอนนี้ครับ ตอนนั้นก็เป็นการออกมาผสมพันธุ์กับวิลเลเจอร์แหละ คือว่าให้มีลูกเยอะๆคือว่าแบบ ก็จะได้ทำเตียงเยอะๆครับจะได้ให้อาชีพชุดเกราะได้ครับจะได้มีชุดเกราะเพชรใช้กันแล้วแต่ว่า ชุดเกราะเพชรผมคิดว่า อาจจะไม่ได้ อาจจะหาจาก End City อะไรครับเพราะว่าการปราบในก่อนก็อาจจะได้ใช้แค่ชุดเกราะเหล็กแทนได้ครับ โอ้ ดีเยี่ยมไหมดีไหม แต่ผมคิดว่าถ้าหากจะให้ทำ แบบนี้ผมว่าให้ วางตรงนี้กันดินตรงนี้แล้วกัน ก่อนไปรอแล้วก็ เก็บของนั่นแหละเก็บของ เนี่ยมันฝรั่งก็คือมาเผานั่นแหละ ฝรั่งเอามากินนี่แหละครับนะ ผมก็มีเหล็ก ทั้งหมดผมก็จะได้ไว้ทำเป็นหมวกนะครับ ถ้าหากมันหมวกมันพังปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่าก็ต้องทำโล่แล้วครับ ผมไม่ โล่นะเพราะว่าโล่เนี่ยว่าอาจไม่ เพราะว่าแต่ถ้าเป็นสู้เป็นไอ้ดราก้อนว่าต้องใช้โล่เยอะมากแน่นอนครับ เพราะว่าไอ้น้ำแมนมันจะมาตีใช่ไหมแล้วก็ป๊อกโล่ปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยครับ คือแล้วก็จะได้ให้มันว่าตีไปนะแล้วก็ให้มันตายแล้วเราก็ทำน้ำใส่ Enderman ให้ Enderman มันให้ Enderman มันโดนน้ำไป ก็ทำ stone brick รอครับ ทำ stone brick รอ ทำ stone brick นี่แหละไม่ได้มีอะไร เป็นวันปกตินะก็มาทำ stone brick นี่แล้วให้มาปรับแต่งสวนนะ ปรับแต่งสวน อย่างนี้แหละก็มาปรับแต่งสวนดีกว่าครับเพราะว่า มาปรับแต่งสวนก่อนดีกว่าครับเพราะว่า แต่งสวนแทนดีกว่าครับเพราะว่า ไม่ได้มีอะไรทำครับวันนี้ มันก็เป็นปกติแหละครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำครับ เพราะว่าก่อนจบ EP มาได้ทำพวก ชุดเกราะ ให้มันให้เหล็กมันครบเซตแล้วเราก็สามารถก็เริ่มต้นทำโล่ไว้ก่อน ได้ เหล็กเนี่ยว่าได้ทำฟาร์มเหล็กในอนาคตนะครับแต่ว่า ครั้งอนาคตผมก็ได้ทำเป็น ทำ center ทำโรงงานเหมืองไว้ตรงนั้นทำเหมืองไว้ตรงนั้นแหละ จะได้ให้นาให้มีนาครับให้นา ให้ได้จะได้มีการขุดเหล็กไว้ มากครับจะได้เอาได้มีเหล็กใช้กันเยอะๆครับ ได้มีเหล็กใช้กันเยอะๆเหล็กก็จะมีเยอะมากขึ้นเหล็กก็ได้เอาชุดก่อนเหล็กครบเราก็ได้เหล็กไม่ต้องจำกัดครับ แล้วพวกเรทเนี่ยว่าพวกเลทเนี่ยว่าเอาไว้สำหรับ จะทำการ ตรงนี้ว่าเป็นโรงงานเหมืองใหม่แล้วกันนะไม่มีอะไรหรอกก็ไปขุดเหมืองรอพระอาทิตย์ตกครับไปรอ ขุดเหมืองรอดีกว่าครับว่าเป็นวันที่ ไม่ได้มีอะไรทำหรอกไม่ได้มีอะไรทำมากเพราะว่า มันก็เป็นวันปกตินะครับ ก็ใช้มันให้พังไปเลย แล้วก็เจอลาพิสด้วยครับถือว่า วันนี้ก็คุ้มหน่อยครับวันนี้เจอแร่ใหม่ครับ แร่ลาพิสเลยคิดว่า ทั้งหมด3วันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ผมไม่เจอเลยครับก็เลยแต่วันนี้โชคดีหน่อยครับที่เจอว่า <coughs> ถือว่าดีแล้วครับได้ว่า enchant ครับ enchant ได้เยอะที่สุดครับให้มันได้ enchant ครับ เราก็จะได้ enchant นะครับ enchant ให้มันได้แบบ สุดๆเลยให้มันได้แบบสุดๆเลยครับ ว่าหินไม่พอแน่ครับคิดว่าหินไม่พอหรอกครับ เลยคิดว่า เอาหินที่เท่ามีแหละว่า ตัดแต่งสวนให้เสร็จนะครับ ต้องใช้เวลา โอ้โห แล้วก็อะไรคิดว่าจะมาล่า monster หน่อยครับ คืนนี้เพราะว่ามาล่าแมงมุมหน่อยครับ เพราะว่าต้อง เอ้ย เอ้ย ฆ่ามัน มาหาเลเวลหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ตายซะ ตาย ก็มาหาล่าพวก monster เนี่ยไม่ได้ มีอารมณ์มีอะไรทำมากครับ ตอนนี้ของนี้เจอแมงมุมนะครับเอาเลย โอเค ได้แมงมุมมาหนึ่งชิ้นนะฮะ แต่ว่า ก็เห็นว่ามีอีกตัวนึงนะคะ ต้องฆ่าเจ้าตัวนี้ ออกไปก่อน ก็ให้ล่าแมงมุม ล่าแมงมุม ฆ่ามัน ไม่มีแมงมุมเลยครับ ผมเลยทำการที่ว่าจะหาแมงมุมแถวไหน ก็เยอะเลย โอ้ย มุมเยอะ อะไร เอาอะไร นี่ ยังต้องหาแมงมุมอีกครับ คือแบบ ตอนนี้ได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว ถือว่า ขายแค่หนึ่งเราก็ได้มีฟาร์มแล้วฮะ คือผมทำทำไมเหรอ เพราะว่า เอาชีวิตรอด EP นี้ผมคิดว่า โอ้ย อะไรเนี่ย ถอยก่อน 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 ไปกัน ถอยก่อน ถอยก่อน เอ้ย เนื้อ เอาฝรั่งทอดกินก่อน เว้ย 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 เล่นในตอนนี้ เล่นในตอนนี้ โอ้ หมวกพังแล้ว อุ้ย เจอ emerald ว่าดี เก็บขุดไปนิดหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังคุ้มกว่าที่ไม่ได้อะไรมาเลย แต่ว่า ไม่ได้ได้ โอ้โห โอเค โอเค เราจะฝ่าเข้าไปฆ่าแมงมุมแล้วกัน เพื่อเอาใยมาทำของดีๆแล้วกัน อย่างน้อยก็จะคุ้มค่ากว่านะที่เรา ถอยไป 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 โอ้โห อะไร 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 ไปแล้ว ไป โอ้โห ตาย ไปก่อน รอดไหม ระเบิดมาได้แผ่นเอียได้แผ่นเสียง โอ้ยไปแล้ว มา คน นี้ ไม่ได้ ไปนอนที่นั่นแล้วกันนะครับไปนอนที่นั่นดีกว่านะ ทำการฝ่าประตูเข้าไปแล้วกัน ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป โอเคผมไปนอนที่นั่นก่อน นอนนอน ลูกปักเต็มตัว วันที่31ก็ โอ้โห โอ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่เอาไม่เอาจะตาย โอ้ยแล้วอีกแล้ว ผมรอดไปได้ไงเนี่ยทุกคน ผมเกือบตายเลยผมเกือบตายเลย ตกลงไปตกลงมา ก็ตายละ โอเคก็กลับไปก็ไปคราฟหมวกก่อนนะ เป็นการปิดท้ายกันนะคะปิดท้ายในการปิดคลิปที่บ้านนะครับ เอาแล้วก็ โอเคขึ้นไป นะครับ โอเค ถึงบ้านแล้วก็ถือว่า รอดมาได้ก็ถือว่าคุ้ม มากเลยครับ เสียงไม่ไงครับ กลับบ้านมาเลยทำการคราฟของนะครับ1 2 3 4 5ก็ได้ emerald คือก็ได้ emerald เป็นของที่แถม สักอันแล้วกันนะครับก็ถือว่าคุ้มกว่านะ ก็เลยทำการคราฟเป็นโล่แล้วก็คราฟหมวกนะครับ เพื่อเอาไว้ป้องกันตัว ในที่สุดก็ได้ครบเซตเรียบร้อยนั่นแหละ เกราะนะครับก็ถือว่าไม่ครบเซตแล้ว แล้วก็จบไปแล้วสำหรับคลิปที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด100 วัน EP ที่14นะคะก็ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีการเปิด skin แน่นอนครับเพราะว่า ไม่ได้เปิดก่อนแต่ว่า กำลังทำ skin อยู่ครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปวันนี้ก็ สวัสดีครับ thank you.